You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม อ่า เราก็กลับมาอัปเดตนะครับผมหุ้นติดตามนะครับ อ่า สำหรับเซตนี้นะครับผมโอ้ติดตามกันยาวนานมากนะครับผมสำหรับ BROOK TTB แล้วก็ STGT นะครับผม สำหรับ BROOK นะครับผม เอ่อ เอ๊ะเขามีข่าวอะไร อ๋อ การใช้สิทธิ์นะครับ BROOK Warrant เจ็ด อืม เอาละทีนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดู จุดเสี่ยววันนี้ จุดเสี่ยววันนี้ก็คือเขามีการฉลับลงมา ศูนย์จุดห้าศูนย์ อันนี้คือโล โลเดิมของเขาเลยนะ ศูนย์จุดห้าศูนย์ แต่ ผมให้แค่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เนาะ ซึ่งมีการฉลับระหว่างวันนะครับผม แต่สุดท้ายเขาก็ยกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ได้นะครับผม เอาแล้วเสียวนะครับผม BROOK เสียวแล้วนะครับผม เอ่อ ดูตรง bid offer นะครับผม ตรง bid เนี่ยเขาขวางไว้อยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าล้านนะครับผม ก็คือค่อนข้างที่จะแน่นอยู่แต่ราคาของเขาเนี่ย มันไหลลงไปเรื่อยๆนะครับผม สิ่งที่เราต้องการเห็นก็คือคุณก็ต้องยก ราคาขึ้นมาบ้างนะครับผม คุณจะไหลลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็น sideway down นะครับผม เนาะ มันจะเป็น sideway down เอานะครับ เนี่ย เหมือนกับเขากำลังแบบโดนกดลงไปเรื่อยๆอยู่นะครับผม นะ เหมือนกับโดนกดลงไปเรื่อยๆอยู่ ซึ่งมันไม่ค่อยดีนะครับผม ต้อง BROOK ต้อง เด้งขึ้นมาบ้างนะครับผม อ่า ศูนย์จุดห้าสอง ศูนย์จุดห้าสาม ได้แล้วนะครับผม อาทิตย์หน้านะครับ แต่ก็เห็นถึงความแข็งแกร่งนะครับผมเนาะ สำหรับ BROOK อ่า หุ้นบางตัวนี้เละเทะนะครับผม เละเทะเยอะมาก แต่เขาก็ยังคง คงยืนอยู่ในกรอบนี้ได้อยู่นะครับผมก็ถือว่ายังโอเคนะครับผม ก็ นึงถ้าไม่หลุด ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เนี่ย ผมก็ยังมองว่าโอเคสำหรับ BROOK เนาะ แต่ถ้าหลุดลงมานะครับผม ก็ ศูนย์จุดสี่แปด ศูนย์จุดสี่หก ศูนย์จุดสี่แปด ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม แต่เขาก็กรอบนี้เขา สะสมนะครับผม กำลังมาค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับผม คือต่อให้เขาหลุดเนี่ย แต่ถ้าเขากลับขึ้นมาได้ก็ให้อภัยได้สำหรับ BROOK เนาะ เพราะว่าตลาดคือมันแย่มากช่วงนี้ คือก็เข้าใจนะครับผม ใครที่แบบไม่อยากมีของติดมือเยอะเนี่ย บางทีเขาก็โยนทิ้งนะครับผม ทำให้ตัว อ่า ทำตัวให้เบาๆเนาะ อ่า ลดพอร์ตให้เบาๆนะครับผม รอจังหวะแบบตลาดมันกลับตัวอย่างนี้เขาค่อยเข้าใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็เป็นได้นะครับ ซึ่ง นะ BROOK เราก็ต้อง ติดตามกันต่อไปอีกนะครับผม อืม คือเขาก็สะสมมานานมากนะ เออ ในกรอบนี้ แล้วก็เห็นถึง ถึงความตั้งใจในการ ที่จะรับ ให้มันอยู่ใน ใน ในกรอบที่แบบไม่ยอมให้ราคามันหลุดลงไปมาก หรือไม่ยอมให้ราคามันเสียมากเนี่ย เห็นไหม เขาขวางค่อนข้างที่จะแน่นอยู่นะ เออ ผมก็ค่อนข้างที่จะอุ่นใจอยู่นะครับผม <laughs> นะ สำหรับคนมี BROOK อ่า อ่า สำหรับคนที่มีของนะครับผม สำหรับ BROOK เนาะ ก็ ต้องตามกันติดๆเลยนะครับผมเนาะ อย่าลุกออกจากจอนะครับ โอเค ต่อไป TTB TTB นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผม ที่ผมเสียดายมากๆนะครับผม คือเขาแบบ ขึ้นมาทำแบบสวยมากแล้วนะ เนี่ย ขึ้นมาเด้ง ขึ้นมา โอเค ขึ้นมา อ่ะ โอเค พัก ไซด์เวย์ ไซด์เวย์ เหมือนกับรอที่จะเด้งนะครับผม แต่แล้ว ร่วงนะครับผม นะ เออ น่าเสียดายมากๆนะครับผม แล้วร่วงลงมารอบนี้ก็มาชนกับ อ่า รันเวย์ ไซด์เวย์อัพของเขานะครับผม คือมาชนแล้วนะ อ่า อยู่แถวแถว หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับผมบริเวณนี้ก่อนที่จะ ยกขึ้นมา ปิด หนึ่งจุดสองหนึ่ง เนาะ สำหรับ TTB โอ้น่าเสียดายมากๆนะครับผมแต่ก็มองอีกในมุมหนึ่งนะครับผมเขาก็ลงมารับ อ่า ลงมารับคนที่แบบตกรถคราวที่แล้วนะครับผมที่ไม่ได้ขึ้นรถนะครับเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นขึ้นหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็ขึ้นสองนะครับผม เขาย่อลงมาทำขึ้นสองแล้วต่อไปก็จะเป็น อ่า ต้องขึ้นไปทำเป็นขึ้นสามนะครับผม สำหรับ TTB เนาะอ่าก็มองได้อย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเนี่ยเขาชนกรอบแล้วนะ กรอบ runway sideway up เนี่ย อืม ชนปุ๊บนะแล้วแท่งสุดท้ายเขาก็แท่งเขียวด้วยนะครับผมก็ เป็นสัญญาณที่ดีอยู่นะครับผมไม่ได้เลวร้ายอะไรเนาะก็หวังว่าเขาชนแล้วเขาจะเด้งขึ้นนะครับผมเป็นหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับผมก็ นับขึ้นใหม่เลยนะครับ อืม สำหรับ TTB เนาะ ก็หวังว่าจะออกมาแนวนี้นะครับผมสำหรับ TTB ก็เป็นกำลังใจให้อีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวต่อไป คือตัวนี้ก็ต้องบอกว่าต้องเลิกงานกันแล้วนะครับผม ต้องยอมนะครับผม deadline ของเราจุดตัดขาดทุน สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ตังค์ก็คือถ้าเขาหลุดลงมานี้ต้องออกนะครับผมซึ่งเขาหลุดแล้ว นะก็ทำ low ต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะครับผม คือ เขาทำ low ใหม่เรื่อยๆอย่างนี้คือเราเราต้องยอมแล้วนะครับผมในเมื่อ limit ของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ตังค์เนาะ แล้วมันหลุดลงมาเนี่ย ถึงจุดที่เราต้องยอมเราก็ต้องยอมนะครับผม อย่า อย่าแบบ อย่าทัวเฉลี่ยเลยนะครับผม สำหรับหุ้นตัวนี้เนาะถ้าหลุดลงมาผมว่า เลิกงานกันก่อนดีกว่า คือเนี่ย ถ้าแบบ ถ้าแบบไม่ยอมตัดใจสักทีนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ตั้งแต่ไหนสามบาทไอ้สี่สิบ สามสิบห้า สามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบ นะครับทุกวันนี้เขาลงมาลึกสุดสิบเอ็ดบาทแล้วนะครับผม อืม คือเราให้ deadline อยู่ที่สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์เนี่ยก็คือถ้าหลุดก็คือต้องจบแล้วนะครับผม ไม่ไม่มีอุทธรณ์ไม่มี อ่า ยืดเยื้อนะครับผมไม่มี ไม่มีเดี๋ยวก่อนนะครับผม <laughs> ก็คือต้องเลิกงานนะครับผมรอจังหวะใหม่นะครับผมรอจังหวะดีๆนะครับผม รอให้เขาทำ Divergence ที่สวยกว่านี้อีกนะครับผม อันนี้คือยังสวยไม่พอแล้วแหละดูทรง นะ รอให้เขาแบบทำ Divergence ที่สวยกว่านี้รอให้มันมีปัจจัยบวกเข้ามาในในหุ้นตัวนี้บางคนเขาก็มองแบบต่ำสิบไปแล้วนะครับผม คือไม่ใช่บางคนหลายคนเลยเกือบทุกคนเลยนะครับผมเขาก็มองว่า STGT เนี่ย ราคาเนี่ยต้องต่ำสิบแล้วนะครับผม อืม ถึงจะน่าเก็บเนาะ แต่แบบสำหรับผมเนี่ยก็คือแบบผมเล่นสั้นเนาะก็เข้าหาจังหวะเข้าตามสัญญาณเทคนิคนะครับผมก็คือ ถ้ามันมีสัญญาณเราก็เข้าไปไปดูทรงมันเนาะถ้าทรงดีเราก็หาจังหวะเข้าแต่ถ้าหาจังหวะเข้าแล้วมันผิดทางเนี่ยมัน มันมันเกินจุดที่เราจะรับความเสียหายได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องออกไปก่อนนะครับผมรักษากระสุนรักษาต้นทุนรักษาหน้าตักเราไว้นะครับผมเนาะ โอเคสำหรับ STGT นี่ก็คือต้องยอมก่อนนะครับผม <laughs> ลงทึกลงลึกเกินนะครับผมลงทุกวันด้วย นะโอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นสามตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงบอนนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็กด Subscribe ไว้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับ